สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทอม เดลี่ นักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองที่เพิ่งเกษียณกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการว่ายน้ำ แต่เป็นการจัดแสดงผลงานที่สะท้อนความสุขจากการทำงานถักที่ทำให้เขากลายเป็นไวรัลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อาจจะสงสัยว่าทำไมนักกีฬาว่ายน้ำชาวอังกฤษถึงข้ามน้ำข้ามทะเลมาจัดแสดงผลงานที่ประเทศญี่ปุ่น นั่นก็เพราะว่าโตเกียวคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อเสียงของเดลี่ในฐานะนักถักโครเชต์ในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดลี่นั่งถัก knitting บนเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินในศูนย์กีฬาทางน้ำที่แทบไม่มีผู้ชม โดยผลงานที่เขาถักนั้นคือคาร์ดิแกนสีขาวที่ประดับด้วยธงยูเนียนแจ็คโลโก้ทีมชาติอังกฤษ สัญลักษณ์โอลิมปิก และตัวอักษรคันจิคำว่าโตเกียว เดลี่เคยเปิดเผยว่าการถัก knitting และโครเชต์ช่วยให้เขาลดความกดดันในการแข่งขัน และเป็นการเบี่ยงเบนจากความจำเจของชีวิตในช่วงล็อกดาวน์สามปีผ่านไปเดลี่กลับมาเยือนโตเกียวพร้อมนิทรรศการศิลปะการถัก knitting ครั้งแรกของเขา ภายใต้ชื่อ Made with Love จัดแสดงที่ Parco Museum โตเกียวแห่งย่านชิบูย่าตั้งแต่วันที่ แปดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน โดยเดลี่จะมาสอนการถัก knitting สดในวันเปิดงานด้วย นิทรรศการนี้จะจัดแสดงผลงาน knitting ภาพถ่ายและวิดีโอสอนการถักจากเดลี่ โดยผู้ชมยังสามารถลองถักงานฝีมือและจัดแสดงผลงานของตัวเองได้ด้วย นอกจากนี้รายได้จากนิทรรศการนี้จะมอบให้กับองค์กรที่สนับสนุนการแต่งงานเพศเดียวกันในญี่ปุ่นด้วย